สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ ผมได้เดินทางมาที่ วัดเจติยภูมิ อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ พวกเรากำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ เป็นเจดีย์พระธาตุขามแก่นนะครับซึ่งถือว่าเป็นพระธาตุ ประจำจังหวัดขอนแก่นเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ผมได้เดินทางมา ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบหก นะครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นานๆจะได้มีโอกาสมากราบสักการะสักครั้งหนึ่งนะครับ องค์พระธาตุขามแก่นนี้เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ตามตำนานชาวบ้านชาวเมืองก็เชื่อว่าพระอรหันต์ แปดรูปนะครับได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระเจ้ามาประดิษฐานไว้ที่นี่ ที่วัดเจติยภูมินะครับ ภายในบริเวณวัด รอบๆพระธาตุองค์พระธาตุนี้ก็จะมีสิมหรือโบสถ์เก่านะครับ เป็นสิมโบราณ แล้วก็มีพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ นอกจากนั้นรายรอบนี่ก็จะเป็น สวนหย่อมนะครับเป็นที่รมณียสถาน ใครไปใครมาก็ จะได้มาสัมผัสกับธรรมชาตินะครับที่อยู่รายรอบนี้ แล้วก็จะมีทางเดิน รอบองค์เจดีย์นะครับ อ่าแล้วก็มีระฆังเอาไว้ให้ พุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาก็จะได้ตีด้วยนะตีระฆัง ก็ตามคติความเชื่อ ความนิยมก็หมายถึงว่า ใครมาทำบุญแล้วตีระฆัง เสียงจะดังก้องกังวานบุคคลนั้นจะมีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็อยู่ตรง ภายในบริเวณองค์เจดีย์นี้ก็จะมี เป็นซุ้มนะครับประดิษฐานพระพุทธรูปพระปฏิมาเยอะแยะ ที่เรามองเห็นนั่นก็จะมีชาวพุทธนะครับที่เดินทางทางมา บางคนก็มาแก้บนบางคนก็มาไหว้พระ มาไหว้เจดีย์เพื่ออธิษฐานขอพรโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้วันหวยออกด้วยนะครับ เนี่ย นั้นองค์เจดีย์เนี่ยพอต้องกับแสงพระอาทิตย์นะครับโอ้จะสุกสกาววาววับไปด้วยสีของทองนะครับอ่าโดยเฉพาะตรงยอดเจดีย์นั้นนะครับเป็นทองคำนะเนี่ย ผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะ เนี่ยด้านบนนี้นะครับเป็นเป็นทองคำเลยนะ หลายสิบกิโลนะครับ อันนี้เป็น พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นนะครับเพราะนั้นใครที่ยังไม่ได้มาก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านได้มากราบมาไหว้มาอธิษฐาน เพื่อเป็นสิริมงคลและก็ กล่าวกันว่าพระธาตุองค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ส่วนจะศักดิ์สิทธิ์ยังไงเนี่ยก็เป็นเรื่องของปัจจัตตังนะครับ ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน เพราะฉะนั้น บอกกันไม่ได้นะครับ เราต้องมาด้วยศรัทธามาเพื่อที่จะมาสืบสานมาอนุรักษ์ มารักษาพระพุทธศาสนาสืบต่ออายุพระพระพุทธศาสนาด้วยกัน นั้นเจดีย์ก็เป็นธาตุเจดีย์นะครับ เป็นหนึ่งในเจดีย์สี่ประเภทนั้นผมมาวันนี้ก็นำพาทุกท่านได้มาเยี่ยมชม ขอ จบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ